นี่คือดอยที่เรากำลังจะขึ้นไป
โอ๊ย ได้ไหมน่ะ
ดอยหวิง
ดอยมึง
ดอยหวิง
อุ้ยอุ้ยเปิดแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะไปตรงโน้น เมื่อวานเราไปตรงนี้มา บรรยากาศรอบข้าง
เรากำลังไปไหนครับไปกรีดยาง
ไปกรีดยางที่ชูชัน 45 องศา ไปกรีดยาง
สรุปมาเที่ยวหรือมา
แล้วเราก็จะเห็น
บอกมอไซค์
อะไรนะ เราก็จะเห็นเทือกเขา skinhead
มองกล้องเลย
มันผ่าน
เฮ้ยมีหนอนตกมา
นอนผีเสื้อ
หักศอกเวอร์ ถอยก่อน
เอากันนี้นะครับมา ยังโหดมาได้
เย็นนะเย็นเย็น
เดินลงไปบ้าง มันจะมีการน้ำตกทาง
อันนี้ได้อยู่ครับ
เฮ้ยเป็นไงวะ
ได้ไหมครับแข็งอยู่นะ น้องหมวยน้องหมวยมานี่ไหม
กระเป๋า
เราใหญ่อะมานี่ดีกว่า
เพราะว่า วางไว้ฝั่งนู้น ไหลสุดเลยนะ
ข้างในน่าเข้าไปอยู่เนาะ น่าทำสไลด์เนาะ
เหมือนกันได้หนองคาย
ถ้าอีกหน่อยตะเลมาพร้อมชุดนี้นะ
ได้ครับตามไปดูพี่ดินนะพี่ดินไปก่อนเลย ใจเย็น
เพราะว่ามันมีหลุมมันมี ลักษณะทางธรณีวิทยา ที่บ่งบอกได้ว่า พื้นที่ตรงนี้
พี่ดิน พี่ดินเขาบอกไม่ไปแล้ว ตรงนี้สวยแล้ว เขาบอกไปแล้วตรงนี้งามแล้วเนี่ย
ถ่ายไว้ว่ามา มันเปียกมาแล้วถุงเท้าอ่ะ มันเปียก
แกขึ้นไปก่อน
ถ้าไงแบบถีบขาเลยนะ โดดลงน้ำไปเลยนะ
ได้เขาไปก่อน คือรองเท้ามันลื่นแล้ว
ช้าๆครับเหยียบให้มั่นอย่าจับอย่าเป็นหนามเป็นหนาม
เป็นทางนี้ไหม เป็นครับตรงนี้ไหมครับ
ทำไมเปลี่ยนรองเท้าเหรอ
กินข้าว
แต่เฉพาะ
ไม่ได้
อะไรนะครับ แล้วก็หันตูดลงมา แล้วก็หันตูดลงมา
เราหัวลงมา
ใช่ใช่
ซาซาน
โดดลงไปเลยเหรอ
เออไม่ได้ ต้องเอาตูดดึงลงมา
ไปผมเด้อ เดี๋ยวแข่งก่อน
ชื่อมันสักอันหรือเปล่า
นั่งเลย
ไม่กี่บาทนะ
โอ้อันยังชัด อันใกล้มากอ่ะ
มากเลยนะ
ไอ้นี่แล้วน้องมันเป็นเรียนมหาลัย
ตอนมันเรียนมัธยมเนาะ
อันสายวิ่งเลยอะ
ตัวตึงเลยนะ
แต่ ตอนนี้อยู่แพร่ตอนนี้อยู่แพร่ครับทำงานอยู่แพร่
ครับขออนุญาตนะครับ โอ้โหได้เลยได้เลย เออต้องเห็นผมหมดเลยเนี่ย
ครับ